สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีเมนูคอลลาเจน หรือเมนูยอดฮิตมานำเสนอค่ะ นั่นก็คือข้าวขาหมูค่ะ ข้าวขาหมูร้านนี้ใช้เวลาตุ๋นนาน เนื้อนุ่มๆ หนังนึบๆ นุ่มแบบละมุนลิ้น แซ่บมากๆ ค่ะ แล้วแม่ค้าก็ตามใจลูกค้านำเด้อค่ะ แม่ค้าใจดีมากค่ะ ส่วนราคาขายกล่องธรรมดาอยู่ที่กล่องละ 50 บาทค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็ขึ้นอยู่กับเฮาสั่งค่ะ ว่าเฮาสิสั่งพิเศษแบบใดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มก็แซ่บมากๆ ค่ะ หมูนี่นุ่มละมุนลิ้นเลยค่ะ เนื้อฉ่ำๆ หนังนึบๆ นุ่มแซ่บดีต่อใจมากๆ ค่ะ ชิมแล้วสิติดใจนะคะ แล้วก็ร้านนี้ก็ขายดีมากๆ ค่ะ ทั้งหน้าร้านแล้วก็ทางแกร็บฟู้ดนะคะ ถ้าท่านใดอยู่ใกล้แถวนี้ หรือมีโอกาสผ่านไปผ่านมา ก็ลองแวะชิมเบิ่งเด้อค่ะ พิกัดร้านนี้ก็อยู่ที่ถนนปัญญาอินทราค่ะ เขตคลองสามวา กรุงเทพมหานครนะคะ ร้านอยู่หน้าเอื้ออาทรปัญญาค่ะ แล้วก็ชื่อร้านก็คือ ข้าวขาหมูหน้าเอื้อค่ะ ร้านข้าวขาหมูหน้าเอื้อ อยู่หน้าเอื้ออาทรปัญญา ถนนปัญญาอินทราค่ะ ถ้ามีโอกาสผ่านมา ก็ลองแวะชิมเบิ่งเด้อค่ะ รับรองว่าสิติดใจค่ะ